สวัสดีครับพบกับ O jo ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผม เราก็ยังคงทำอาหารเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เราจะทำเมนู แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะครับผมเมนูอาหารไทยๆนะรสชาติจัดจ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยไปเลยครับผม เรามาเตรียมกันเลยนะครับผมเตรียมอุปกรณ์แกงเผ็ดนะนี่ก็คือมะเขืออันนี้มะเขือเปราะครับมันอาจจะไม่สวยนะเพราะว่าแต่ว่าธรรมชาติมากเลยครับ เราจะหั่นหั่นเป็นสี่ชิ้นนี่ครับผมแล้วเราจะแช่ไว้นะเราจะแช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้มันสีมันคล้ำดำนะครับผมครับมาชมส่วนประกอบกันนะครับผมอันดับแรกนี่ครับเนื้อวัว มะเขือเปราะมะเขือพวง พริกชี้ฟ้าซอยใบมะกรูดใบโหระพาพริกแกงเผ็ด แล้วก็ที่สำคัญคือกะทินะครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมส่วนประกอบก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวเราไปปรุงกันที่หน้ากระทะนะครับผม ไปเลย ครับอันดับแรกเราเทน้ำกะทิหัวกะทิลงไปนะครับผมพอกะทิเริ่มแตกมันนะหน่อยนึงนะเดี๋ยวเราใส่พริกแกงไปเลยดีกว่าครับผมนี่ใส่ไปเลยนะครับแกง ใส่ใบมะกรูดลงไป จากนั้นตามด้วยเนื้อเลยครับ นี่ทำไมผัดเนื้อให้เข้ากันเลยนะ ผัดเนื้อกับพริกแกงพอรู้สึกว่ามันแค่หน่อยก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปนะครับ มันก็จะทำให้มีน้ำไม่แห้งเกินไปนะครับผมจากนั้นใส่น้ำตาลลงไปครับผม แล้วก็ นะแล้วก็นี่ผงชูรสนะ แล้วก็นี่ตามด้วยน้ำปลาครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่เค็ม หรือว่าเค็มนะเพราะว่า เรากะประมาณเอาครับเดี๋ยวเราเติม น้ำเติมมะเขือมันก็จะลดความเค็มลงเนาะ เพราะว่าปกติก็พริกแกงเขาก็เค็มอยู่แล้วนะครับผมเขาก็ใส่เกลือมาอยู่แล้ว เราเลยใส่น้ำปลาพอประมาณ ถ้าไม่เค็มแล้วเราค่อยปรุงใหม่ก็ได้ไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดเค็มแล้วมันจะแก้ไขลำบากเนาะ ครับ จากนั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปครับ เดี๋ยวพอเดือดเดี๋ยวเราค่อยใส่มะเขือทีหลังนะ ครับพอเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปนะ ใส่มะเขือเปราะลงไปเลยทุกคน แล้วก็ตาม มะเขือพวงครับ จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้มะเขือสุกนะครับ ครับผมจากนั้นก็ ใส่พริก ลงไปนะครับผมพริกที่ ซอยเอาไว้นะทุกคน
เสร็จแล้วตามด้วยใบโหระพาเลยครับผม
ครับแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือของเรานะครับผม เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟได้เลยครับ นี่ครับผมแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือของเรานะครับผม สูตร O jo ชาแนลครับผมเป็นสูตรของผมเองนะ พร้อมรับประทานกับข้าวสวยโอ้สุดยอดเลยครับ เมนูบ้านๆอาหารไทยๆนะ เป็นแกงเผ็ด สูตรฉบับของเราเองนะครับผม อาจจะไม่เหมือนกับต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเราทำตามสไตล์ของเรานะ แกงเผ็ดเนื้อของเรานะครับผม นี่ครับผมแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะครับผมเมนูของ O jo ชาแนลนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะ ครับผมเป็นไงบ้างครับ หวังว่าทุกคนคงจะถูกใจนะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล กันด้วยนะครับผม วันนี้มาทำแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะครับผม ซึ่งเราจะลงคลิปรัวๆนะครับผม ซึ่งภายในที่นี้นะครับ ผมจะ ทำคลิปไว้หลาย ๆ คลิปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอาทิตย์หน้านะครับผม ผมจะต้องไปโรงพยาบาลนะ ไปผ่าฟันนะครับผม เราเลยต้องเก็บคลิปไว้ก่อนนะ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ขอให้คนก็เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล ด้วยนะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะ ซึ่งอาทิตย์นี้เราจะทำอาหารหลากหลาย เก็บไว้เผื่ออาทิตย์หน้าด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย